จะเป็นพิธีส่งมอบบ้านแก่ผู้ด้อยโอกาส ท่านประธานทั้ง
เทศบาล นครพิษณุโลกนะครับ และแขกท่านมีเกียรติทุกท่านนะครับ ในวันนี้เนี่ยธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็ได้มีโอกาสนะครับ มาทำกิจกรรม เพื่อสังคมนะครับ เพื่อชุมชน ก่อตั้งมาได้ เจ็ดสิบสอง ปีแล้วนะครับ เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะครับ ก็อีกประมาณ ยี่สิบหก วันนะครับ ก็จะครบ เจ็ดสิบสอง ปีพอดีนะฮะ การที่เก้าทรงมีดำริให้ธนาคารเนี่ยการก่อตั้งครั้งแรกเนี่ย ก็เป็นทุนทรัพย์ส่วนพระองค์นะครับ คือในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยท่าน ทำให้คนไทยมีบ้านไปแล้วเนี่ย ประมาณ สี่หมื่น ครอบครัว สามสาม แหล่งทุนของอาคารสงเคราะห์ได้หรือเข้าถึงแหล่งเงินได้นะครับ เราจึงจัดกิจกรรมเพื่อสังคมในครั้งนี้นะครับ เพื่อให้นะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็ทำให้ผู้ด้อยโอกาสหรือผู้ยากไร้เนี่ยได้มีบ้านที่อยู่อาศัยเป็นของตนประโยชน์ต่อพี่น้องในพื้นที่แห่งนี้
คุณพิสารเสนาชัย ผู้จัดการธนาคารโลกมีความยินดี และเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่รับเกียรติจากทางธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ ที่ได้เลือกพื้นที่เทศบาลนครพิษณุโลกในการจัดกิจกรรมพัฒนาสังคม และสิ่งแวดล้อม ซี เอส อาร์ ภายใต้โครงการสร้างซ่อมที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ด้อยโอกาส และผู้ยากไร้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนับสนุนงบประมาณให้กับเทศบาลนครพิษณุโลก เพื่อปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยและสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้สูงอายุและคนพิการให้เหมาะสมและปลอดภัย การสังคมและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งร่วมกันยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนผู้ด้อยโอกาสให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ที่สี่ในการสนับสนุนกองพล ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้การดำเนินงานประสบผลสำเร็จเป็นอย่างระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนผู้ด้อยโอกาสให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และส่งผลให้เกิดกำลังใจ ต้องขอขอบคุณทางธนาคารธอสต่อ
ที่สี่ครับ เป็นตู้โบราณ เป็นห้องน้ำเป็นเตา
รีโมทอยู่ที่เขา
อยู่โน่นบ้านนู้น เอาแล้วบ้านตาอยู่คนเดียวเหรอ
ทีนี้มาดูคุณลุงต่อเป็นอะไรกับคุณลุงอะครับพี่น้อง
ก็เป็นญาติกัน
อ๋อ
ก็เป็นหลาน อะไรให้หนู
ที่ ติดเตียง ทางพมก็มีอะไร
เอ๊ะเมื่อก่อน
เป็นการสร้างเลยไหมคะ
มีทั้งซ่อมทั้งสร้างครับทั้งหมด
อ๋อ
ใช่ครับ
แต่ว่าปีนี้เป็นซ่อมก่อน
ใช่ครับปีนี้เป็นซ่อมซะเยอะครับแล้วก็ทางหน่วยงานก็เลยบอกว่าจริงๆห้าหมื่นก็พอแล้วเอามาซ่อมเพราะว่าถ้าเกิดเอาไปสร้างมันจะได้หลังละสองแสน
ดีกว่าเดิม